ตอนที่สิบสอง เป้าหมายที่เพิ่มมากขึ้น ในที่สุดผมก็ได้ลูกค้ามาอีกหนึ่งคนก่อนพักกลางวัน ซึ่งเขาส่งเอกสารในการซื้อหุ้นลงทุนอย่างรวดเร็ว แม้ว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นคนที่เชื่อทุกคำพูดผิดๆถูกๆของผมก็ตาม สุดท้ายกว่าจะได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียว ลูกค้าคนนี้เพิ่งหย่ากับภรรยา ที่รู้ว่าหล่อนได้แอบซุกผู้ชายไว้ในบ้านในขณะที่ตัวเขาเองก็แอบซุกผู้หญิงไว้ในบ้านเช่นกัน แต่มาถูกจับได้ตอนที่พวกผู้หญิงผู้ชายตรงนั้นมันดันจัดปาร์ตี้ swinging จนต้องไล่ตะเพิดออกจากบ้าน จนไม่มีเวลาที่จะอธิบายแม้แต่คำเดียว ต่างฝ่ายไม่ได้ขอโทษ แต่ดันขับรถพาไปที่ที่ว่าการอำเภอพร้อมแจ้งหย่าทันที ยิ่งกว่าละครช่องเจ็ดที่ไม่เคยจะมีโอกาสได้ดู ก็อีกสองผัวเมียนี่แหละ ว่าแต่คนแถวนี้ก็เคยโดนเหมือนกันนี่หว่า ทุกคนที่กำลังจะเดินออกไปกินข้าวกลางวันได้รับข้อความจากหัวหน้าเอที่ส่งมายังไลน์กลุ่ม เมื่อเปิดเข้าไปดูก็พบว่าเป็นภาพตารางรายงานว่าพนักงานคนไหนสามารถขายหุ้นได้เยอะที่สุด โดยจะเรียงลำดับจากมากสุดลงมาน้อยสุด ซึ่งชื่อของผมนั้นอยู่เพียงระดับกลางๆ ส่วนเก่งนั้นอยู่อันดับสูงสุด รองลงมาก็คือเมษานั่นเอง แง่ละสองคนนี้หน้าตาดีไม่พอยังมีน้ำเสียงที่ฟังดูไพเราะ ลูกค้าที่เป็นชายชาตรีจำต้องเคลิ้มไปด้วยเสียงที่พูดเสมือนไซเรนกำลังขับบรรเลงเพลง และล่อให้เหยื่อมาติดกับ พวกมึงช่วยขายปากกาให้กูที พันยื่นปากกาน้ำเงินหัวแหลมตราแลนเซอร์สไปรัลที่ไม่มีขายที่ไหนแล้วมาหาผม และเกณฑ์ที่กำลังนั่งกินข้าวกลางวันอย่างหิวโหยในร้านอาหารตามสั่ง แต่ก็ต้องชะงักลงเมื่อชายหนุ่มหนวดเขี้ยวพูดประโยคนั้นออกมา เมื่อคืนมึงดู The Wolf of the Wall Street มาใช่ไหมเกณฑ์ถาม กูนอนตีสามเพื่อดูมันถึงห้ารอบเลยนะ พันบอก มาร์ติน สกอร์เซซีคงดีใจตายแล้วมั้งเนี่ย ผมหัวเราะ เออน่าลองขายให้ดูหน่อย เริ่มจากเกณฑ์ก่อนเลยแล้วกัน ชายหนุ่มร่างสูงท้วมหยิบปากกาจากเพื่อนมาก่อนที่จะพินิจพิจารณาอยู่ครู่ จากนั้นเขาก็ได้ไอเดียในการพูดขายได้แล้ว ปากกาด้ามนี้ทำจากวัสดุนอกโลก เพ้อเจ้อแล้วมึงอะพันพูดขัดเพื่อนซีเพราะคำพูดประโยคแรกแทบจะทำให้ความน่าเชื่อถือของปากกาด้ามนี้หายไปในพริบตา เขาดึงปากกาออกจากมือเกณฑ์ก่อนที่จะยื่นมาให้ผม ตามมึงแล้วนิว ลองพูดขายให้ดูหน่อย เอางั้นเหรอ ผมรับปากกามาจากเขาก่อนที่จะนึกไอเดียที่จะพูดออกมา ผมเคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน มันจะมีฉากขายปากกาในช่วงต้นของหนัง ซึ่งคำตอบของโจทย์ปัญหาครั้งนี้ ช่วยเขียนชื่อนายบนกระดาษให้ฉันหน่อย ผมถาม แล้วทำไมต้องเขียนชื่อฉันด้วยล่ะ จะได้ดูว่าปากกาด้ามนี้เขียนชื่อนายได้สวยเท่าปากกาด้ามอื่นหรือเปล่า และถ้าไม่สวยเท่าล่ะ เรามีปากกาอีกด้ามมาเสนอนะ ผมหยิบปากกาลูกลื่นสีดำด้ามโปรดที่เอาไว้ใช้จดบันทึกในชีวิตประจำวันออกมา รูปลักษณ์ภายนอกนั้นดูดีราวกับว่าถูกออกแบบมาเพื่อคนที่พร้อมจะละลายทรัพย์ เพื่อที่จะได้มันมาครอบครอง ดวงตาของชายหนุ่มหนวดเขี้ยวมองปากกาหมึกเจลที่ผมพกไว้กับตัวตลอดเวลาด้วยสายตาที่ปรารถนา ปากกาด้ามนี้ล่ะ โอเค กูซื้อ ง่ายจัง ผมแปลกใจที่ตัวเองยังไม่ทันได้เอ่ยปากขายแม้แต่นิดเดียว การขายมันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าคนมันอยากได้จริงๆจะจ่ายเท่าไหร่ก็ย่อมได้ เขาบอกก่อนที่จะหยิบปากกาของตัวเองใส่ไว้ในกระเป๋า การขายหุ้นรัฐบาลให้ประชาชนนั้นก็เช่นกัน พวกมึงคิดว่าพวกเขาต้องการอะไร เงินเงิน ผมและเกณฑ์ตอบพร้อมกัน พันพยักหน้า ใช่มันคือเงินใครบอกเงินมันไม่สำคัญหรือเงินซื้อความสุขไม่ได้เขายักคิ้วขึ้นหนึ่งข้างไม่มีทางหรอกไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันแค่ฝันลมๆแล้งๆสร้างปรัชญาโง่ๆให้คนที่ไม่มีปัญญาให้คล้อยตาม แต่เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนหัวหน้าเอไลน์มาตามให้เข้าห้องแล้วเกณฑ์ยื่นมือถือมาให้ดูข้อความที่เขาส่งมา น้องๆที่ออกไปเบรกเมื่อกี้ขอให้เข้าห้องได้แล้วนะครับเบื้องบนสั่งมางั้นพวกเราเข้าห้องกันดีกว่าผมตัดบทนี่เพิ่งจะพักกลางวันเองนะอะไรของเบื้องบนวะ ช่างมันเถอะยังไงเบื้องบนก็มีอำนาจไล่เราออกอยู่แล้วตามๆน้ำไปเถอะบรรยากาศในห้องตอนนี้ถือว่าดุเดือดเพื่อนร่วมงานแต่ละคนต่างที่จะต้องการขายหุ้นเพื่อให้ได้มาค่าคอมมิชชั่นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการปิดการขายได้หนึ่งเจ้าแถมยังมีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เราจะได้รับในทุกๆเดือนอีก แม้ว่าเหตุการณ์บางอย่างจะไม่ค่อยดีในช่วงแรกๆแต่มันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆละมั้งแถมค่าแรงก็จัดอยู่ในระดับที่สามารถเอาไปต่อชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่มีแฟนอยู่แล้วแบบผมนะนะ น้องๆครับวันนี้พี่ขอยอดสูงๆเลยนะครับ หัวหน้าเอประกาศออกมาจนทำให้พนักงานบางคนถึงกับเสียสมาธิจนลืมบทพูดไปเลยทีเดียว ผมที่ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของชายวัยกลางคนอย่างเขาอยู่แล้วจึงแทบจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าเขากำลังจะพูดอะไร
คืออย่างนี้นะนิวนะ พี่อยากอยากเล่นหุ้นก็จริง แต่ถ้าจะมาให้พี่รีบซื้อขนาดนี้พี่ทำไม่ได้จริงๆ
ลูกค้าเพศหญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมพูดโปรไฟล์ของหล่อนนั้นเป็นลูกคนรวยที่สามารถเอาเงินมาเผาตรงหน้าหนาวแทนฟืนได้แต่ไม่มีข้อมูลเชิงลึกว่านางเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่ผมจำชื่อได้แม่นว่าหล่อนชื่อลิซ่า ผมก็ชวดจากคนนี้ไป
ลูกค้าไม่เอาหรอ
เนสถามใช่ครับผมถอนหายใจ
เอาน่าไม่ต้องคิดมากนะแก ของพี่ยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เลย นี่ก็เพิ่งได้ลูกค้าคนที่แปดเอง
เนสฉีกยิ้มแก้มปริแปดเลยเหรอพี่ ผมเปิดตาโพร่งให้กับจำนวนที่เธอได้
ใช่แล้ว
จากนั้นก็ยื่น iPad มาให้ผมพร้อมเปิดหน้าจอที่เห็นพื้นที่สำหรับลงชื่อลายเซ็น
นิวหรือพันก็ได้ช่วยพี่เซ็นชื่อลูกค้าให้พี่หน่อยสิ
นิวมึงเซ็นเลยพันพูดที่เสียงต่ำยังไม่สนใจอีกฝ่าย แล้วทำไมต้องเป็นกูล่ะ ผมแย้ง
จะให้แกขอความช่วยเหลือก็ช่วยเขาหน่อยสิวะ
กูควรพูดประโยคนี้มากกว่า สวัสดีครับคุณลูกค้า พันโทรหาลูกค้าเพื่อหนีปัญหาสุดท้ายก็ต้องยอมเซ็นชื่อลูกค้าให้ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เราสามารถกรอกข้อมูลที่จำเป็นต่างๆให้กับลูกค้าได้โดยให้ทางลูกค้านั้นส่งบัตรประชาชนและสมุดธนาคารมาให้เท่านั้นเองจากนั้นเราก็สามารถปลอมแปลงลายเซ็นของลูกค้าได้โดยที่เอกสารสัญญาซื้อขายนั้นจะไม่ปรากฏขึ้นในแอปพลิเคชันพอร์ตหุ้นอย่างแน่นอนเพราะทางเบื้องบนเขาตั้งใจที่จะให้ลูกค้าโฟกัสเรื่องของการซื้อหุ้นที่ไม่สามารถขายคืนได้ซะมากกว่า ผมไม่ค่อยเข้าใจระบบของมันจริงๆเท่าไหร่แต่เท่าที่ได้ฟังอบรมเมื่อวานทำให้รู้ว่าระบบที่เบื้องบนได้ให้มานั้นใช้กฎหมายเป็นโล่ป้องกันชั้นดี น้องๆครับหยุดโทรก่อนครับ หัวหน้าเอลุกขึ้นพร้อมกับบอกให้พวกเราหยุดการติดต่อกับลูกค้าในทันทีสีหน้าของเขาดูเคร่งเครียดให้กับสิ่งนี้เป็นอย่างมากผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร แต่ก็พอจะเดาได้ว่าเบื้องบนได้สั่งการอะไรบางอย่างลงมาอย่างแน่นอน ทุกคนหยุดการสนทนาทันทีและวางสายลูกค้าไปอย่างดื้อๆเมื่อกี้ผมได้คุยกับทางเบื้องบนว่าในวันนี้ขอให้ทุกคนหาลูกค้าให้ได้สิบคนจากห้าคนตามที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ เชื่อเถอะบรรยากาศที่เคย dark อยู่แล้วนั้นพอเจอประโยคนี้เข้าไปแทบทำให้ล้มทั้งยืนก่อนหน้านี้เราเคยตกลงกันไว้ว่าวันแรกๆเป้าหมายของเราจะต้องถึงห้าคนขึ้นไปแต่การที่เบื้องบนมาเพิ่มเป้าหมายให้ได้เป็นสิบคนต่อวันนั้นมันมากกว่าเป้าหมายเดิมถึงเท่าหนึ่งเลยทีเดียว
ทำไมเบื้องบนถึงเพิ่มยอดตั้งแต่วันแรกเลยล่ะคะ
เก่งถามด้วยอารมณ์ที่เริ่มขุ่นมัว
ใช่ค่ะหัวหน้า
เนสเสริม
หนูคิดว่าวันแรกพวกเราควรที่จะเริ่มต้นที่ยอดไม่สูงมากแล้วค่อยๆขยับขึ้นไปจะดีกว่าไหมคะ
ในส่วนของที่เอ่อชื่อเนสใช่ไหม คืองี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยผมเพียงทำได้แค่รับคำสั่งจากเบื้องบนมาเท่านั้นเอง หัวหน้าเอแก้ตัวผมไม่รู้ว่ายอดเป้าหมายของวันนี้จะเพิ่มแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของผม
หนูเข้าใจค่ะว่ามันไม่ใช่ความผิดของพี่
โดนัทสาวผิวคล้ำดวงตากลมโตอายุพอๆกับผมที่แต่งตัวในชุดนุ่นสีม่วงกันหนาวได้พูดขึ้น
แต่พี่เป็นหัวหน้าของพวกเรา หากเห็นว่าลูกน้องไม่โอเคกับสิ่งที่สั่งการมาเกินกว่าจะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ก็อยากให้มีข้อโต้แย้งกับพวกเบื้องบนด้วยสิคะจะให้มานั่งก้มหน้าก้มตาทำงานตามคำสั่งอย่างเดียวแบบนี้ก็ไม่ต่างจากหุ่นยนต์แล้วค่ะแบบนั้นถ้าจะให้พวกเราเป็นแบบนั้นจริงๆก็เอาเงินที่จ้างพวกเราไปจ้างหุ่นยนต์มาทำงานจริงๆเถอะค่ะ โดนัท แกพูดเยอะไปแล้วนะ
เบสกระตุกชายเสื้อของหญิงสาวอารมณ์ขุ่นๆให้ตั้งสติมากขึ้นโดนัทกรอกตาไปมาอย่างวิตกกังวล
หนูขอโทษค่ะ
ทั้งห้องเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่หัวหน้าเอจะเอ่ยอะไรบางอย่างออกมา เอาแบบนี้แล้วกัน ผมจะพยายามคุยกับเบื้องบนให้แต่เราต้องตกลงกันครึ่งทางก่อนว่าภายในวันนี้เราต้องหาลูกค้าให้ได้อย่างต่ำห้ารายให้ได้นะครับถ้าทำไม่ได้ก็อย่าหาว่าผมขู่แล้วกันนะเพราะผมต้องยื้อกับทางเบื้องบนไว้เหมือนกันจริงๆลึกๆแล้วผมแทบจะไม่มีอำนาจในการต่อรองอะไรกับพวกเขาเลย หัวหน้าเอบอกด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดกว่าเดิมมิหนำซ้ำผมยังเห็นเหงื่อเม็ดหนึ่งไหลอยู่ข้างหน้าผากนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะคุยกับเบื้องบนนั้นมันกดดันยิ่งกว่าที่พวกเราโทรไปขายหุ้นให้กับลูกค้าซะอีก